สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้ากลิ่นหอมๆรอบตัวเราเนี่ยจะช่วยให้เด็กๆมีสมาธิดีขึ้นได้จริง ๆ เหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ
นี่แหละครับคือคำถามสำคัญของเราในวันนี้ เพราะมันกำลังจะพาเราไปสำรวจความเชื่อมโยงที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ระหว่างประสาทสัมผัสที่เราอาจมองข้ามไป กับทักษะที่จำเป็นมากๆ ต่อพัฒนาการของเด็กๆ เลยครับ
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของกลิ่น เรามาทำความเข้าใจคำว่าสมาธิให้ตรงกันก่อนดีกว่า
สมาธิเนี่ยพูดง่ายๆ ก็คือความสามารถในการโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่วอกแวก ไม่ว่าจะเป็นตอนที่กำลังนั่งฟังคุณครูสอนในห้อง หรือตอนที่ต้องปั่นการบ้านให้เสร็จอยู่ที่บ้านก็ตาม
ซึ่งสมาธิที่ดีเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับรากฐานที่แข็งแรงเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เด็กๆ สามารถต่อยอดการเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆ ในอนาคตได้อย่างเต็มที่
เอาละครับ มาถึง part ที่น่าทึ่งมากๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการรับกลิ่นของเราเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่
ลองนึกภาพตามนะครับ จมูกของเราเนี่ยมันมีเหมือนทางด่วนพิเศษที่ส่งข้อมูลของกลิ่น พุ่งตรงเข้าไปยังส่วนลึกของสมองเลย ซึ่งส่วนนั้นน่ะเป็นศูนย์ควบคุมทั้งอารมณ์และความทรงจำของเราเลยทีเดียว นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมบางทีแค่ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง แวบเข้ามา ความรู้สึกเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ มันถึงกลับมาทันที บางทีเร็วกว่าการมองเห็นหรือได้ยินซะอีกนะครับ
และด้วยการเชื่อมต่อโดยตรงแบบนี้นี่เองที่ทำให้กลิ่นหอมต่างๆ สามารถส่งผลกระทบต่อสภาวะจิตใจของเราได้อย่างชัดเจนเลยครับ ตั้งแต่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ไปจนถึงช่วยให้รู้สึกตื่นตัว แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นได้
โอเค และทีนี้มีกลิ่นอะไรบ้างล่ะ ที่ได้รับการยอมรับว่า เออ มันช่วยเรื่องสมาธิได้จริง ๆ เรามาดูกันเลยครับ
อย่างกลิ่นที่ฮิตสุดๆ เลยก็คือลาเวนเดอร์ อันนี้ขึ้นชื่อมากเรื่องการช่วยให้ผ่อนคลายทำให้จิตใจนิ่งๆ สงบๆ พร้อมสำหรับการเรียนรู้ แต่ถ้าต้องการความตื่นตัวแบบปึงปัง แล้วก็เปปเปอร์มินต์นี่แหละครับคือคำตอบเลย หรือถ้าอยากได้ความรู้สึกแบบ fresh fresh สดชื่นกระปรี้กระเปร่า กลิ่นแนว citrus อย่างเลมอนก็ช่วยได้ดีมากๆเลยครับ
แต่มีข้อควรจำที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ คือควรจะเลือกใช้น้ำมันหอมระเหยที่มาจากธรรมชาติจริง ๆ และก็มีคุณภาพดี เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง
และก่อนที่จะลองใช้กันนะครับ เราต้องมาคุยเรื่องความปลอดภัยกันก่อน เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยครับ
หลักการที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องรอบคอบอยู่เสมอครับ เพราะว่าร่างกายของเด็กแต่ละคนมีการตอบสนองที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นความปลอดภัยจึงต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้น
ขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำตามได้ไม่ยากเลยก็คือ 1. เริ่มจากทดสอบอาการแพ้ก่อน 2. ใช้กลิ่นแบบอ่อนๆ เบาๆ พอ ไม่ต้องฉุนเกินไป 3. ต้องแน่ใจว่าห้องนั้นอากาศถ่ายเทได้ดี และ 4. อันนี้สำคัญมาก คือคอยสังเกตการตอบสนองของเด็กอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วแบบนี้การใช้กลิ่นหอมนี่มันเป็นเหมือนยาวิเศษแก้ได้ทุกอย่างเลยหรือเปล่า เรามาดูภาพรวมที่กว้างขึ้นกันอีกนิดหนึ่งครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการใช้กลิ่นหอมเนี่ยมันเป็นเหมือนผู้ช่วยคนเก่ง ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ แต่มันคือการทำงานร่วมกับวิธีอื่น ๆ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมสมาธิได้ดีที่สุดนั่นเองครับ
ลองนึกภาพการผสมผสานกลิ่นหอมเบาๆ เข้ากับการฝึกอย่างอื่นที่ช่วยเรื่องสมาธิโดยตรงดูสิครับ เช่น ชวนเด็กๆ มาฝึกหายใจเข้าลึกๆ ด้วยกัน หรือทำสมาธิง่ายๆ สัก 5 นาที หรืออาจจะทำโยคะสำหรับเด็กสนุกๆ ไปพร้อมกันก็ได้ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การมองว่ากลิ่นหอมเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งในภาพใหญ่ของการสร้างสมาธิครับ เป็นเครื่องมือที่ดีและมีประสิทธิภาพมากๆ เมื่อใช้ร่วมกับกลยุทธ์อื่น ๆ อย่างถูกต้องและเหมาะสม
คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วเราจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างบรรยากาศที่ใช่ ที่ส่งเสริมให้เด็กๆ ได้เรียนรู้และเติบโตอย่างมีความสุข และมีสมาธิกันได้อย่างไรบ้าง